พี่โชกุนย่าย่าหน่อยถ่ายแล้ว
ไม่ฟ้าสวย ตอนนั้นเดี๋ยวลงแล้วนะ
เห็นไหมพี่โชกุน
ไม่เห็นแล้วล่ะ มันไกลไป เรายังไม่เห็นเลย
เนี่ยเราเห็นแล้ว อันนี้เราเห็น โอ้ย โอ้ยของจริงโอ้ย อันนี้ คนชัดอันนี้ชัดจริง
ให้
โอ้ดีโอ้โห
ให้โอ้โห โอ้ยโอ้ย ให้เด็บให้เด็บ
โอ้ยนี่ตัดหญ้ายิ่งกว่าเราตัดหญ้า
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไปเลยไม่เอาแล้วพอ
ไม่ได้ เฮ้ย
สุดยอด
นี่แปลว่ามันแบบเลี้ยงระดับได้นะเลี้ยงมันถ่ายกินหญ้าเลยอะ
สุดยอดสุดยอด
เออว่าตัดหญ้าอันนี้เรียกว่าตัดหญ้าของจริง
ตัดหญ้าของจริง
อ๋อ
โอ้
อันนี้เขียวไปนิดนึง
อันนี้ตัดหญ้าของจริง
ปิงถ่ายอยู่ใช่ป่ะ
เอาโย
ไปนั่งทางอื่นดิน้อง
ได้เราต้องอยู่ใน
ดีมาก โอ้ยยังไง จัน นี่นะฟลุป
หญ้าตลอดครับไฟนี้ขอหญ้าอย่างเดียว
เล่นมันจริง
โอ้ยมันเลียหญ้าแล้วนะ
โอ้
มันลอย เห็นจริงว่ากินหญ้า
คลิปเลียหญ้าเราตั้งชื่อ
ว่างี้นี้กูยืนดีกว่า
ปิงอย่าเดิน ปิง อย่าถ่ายเสร็จเดินไปดูหญ้าที่ตัดด้วยนะ ถูกใจ ว่ะ
Again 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 อีกครั้ง
ถูกใจว่ะ
คลิปนี้ขอหญ้าล้วน
ถูกใจว่ะ โอ้ยโบคนนะ
ทำไมทำหน้างั้นอะก้า
หญ้าชัดเจนปิงเดินไปดูหญ้าหน่อยปิง ดูหญ้า